1 hour later.
เดี๋ยวผมจัดการกันเองเอารวมเลย รวมเลยเดี๋ยวผมไป
ไม่จะใส่น้ำช้อนอีกไหมล่ะน้ำช้อนอ่ะ
ไม่เอาแล้วน้ำช็อตอ่ะ
น้ำช็อตเดี๋ยววะ
มีเยอะ
ห้อง13ทุกคน
นะน้ำอะไรนะ
น้ำอะไรนะ
น้ำช็อตกินเอา
มึงถามบังนี่
เปิดหน้าเพจห้อง13ให้ดูหน่อยดิน้ำช็อตไม่ต้องช็อตแล้ว
นี่ดูนี่
โอเค
หมักอย่างเหลือง ถ้าใส่น้ำเกลือจะเหนียวนิดนึง
ไม่ต้องใส่แล้วแหละ
งานนี้อร่อย
โอ้โหเยี่ยมมังเก่งเหลืองไอ้จัดเอ้ย
ว่าอาจารย์เนี่ย ไม่อยาก
เปิดไลน์แล้วทุกคน
นี่ถ้าใส่ขี้ขับคาบด้วยนะ อย่างนี้เลยบอกให้
ใส่อะไรนะ
นี่ครับห้อง13ไปเจอต่อรับชมต่อ
ขี้คาบ
คืออะไรอ่ะ
ห้อง13
สูตร
ไปทุกคนครับ
ดูไว้นี่
นะห้อง13
อันนี้มันกระเพาะนะแต่มันใหญ่ต้องแบ่ง
กระเพาะ
แบ่งต้องแบ่ง
ใช่อาจารย์
มันจะกินอร่อยกว่าธรรมดาถึง8 เท่า
โอ้โห กระเพาะ
กระเพาะ
นี่กระเพาะของสัตว์ไหน
มันถึงใหญ่
เอ้าเดี๋ยวกูไปแล้ว หรือเปล่าไม่รู้หรือจะเมาเออ ไปมาเลย อะไรมาตอนนี้เดี๋ยวรอเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวตาม
มาเดี๋ยวรอเดี๋ยวเอ้า
โอเค
เอาไหมเนี่ย
เจอห้อง13เดี๋ยวตามยาวๆเลยถ้าใครรู้จักศรีธัญญาอะไรก็ติดต่อบอกด้วยนะเผื่อผมจะ
เอาไหมเนี่ย
เอาครับเอา
จะแดกไม่แดก
แดกครับแดก
เอานี่ไป
ทำไมต้องใช้ใบตองวะอาจารย์
เอา
ไปห้อง13ครับทุกคนครับ
มันยังไม่สุก
เชฟ
แน่ สุกสุกสุกดิบดิบ
เชออร์แกนิกว่ะ
ใส่ใบตอง
อ๋อ
ทำเป็นข้าวต้ม
อย่างนี้ต้องอย่างห่ออย่างนี้นี่
ลดโลกร้อน ลดโลกร้อนโอเค
ข้าวเหนียวลดโลกร้อน
แต่ไม่ลดภาระคนแดกเลย
ข้าวเหนียว
เปิดรับผู้ใหญ่ใจะดีนะ
จะเอาร้อนไหมอุ่นไหมข้าวเหนียวอุ่นไหม
เอาอุ่นอุ่น
อุ่นไหม อุ่นได้อุ่นเดี๋ยว รอแป๊บนึง
กูว่ายังไม่ได้แดกดีนะครับอุ่น
ไหนๆก็ไหนๆแล้วดู
กินได้เลย
มา
เดี๋ยวถ้าไม่แดกโดน
ดู
เดี๋ยว โอ้ เบิ้มไอ้สัตว์ไม่เรียกจานแล้วอ๋อ ข้าวจี
นี่อุ่นอุ่นด้วยน้ำไหมเนี่ยอร่อย
น้ำอะไรนะวือ
นี่
เหี้ย
ยอด
น้ำอะไร
สรรหาจะแดก
น้ำจอด
เนี่ย เอาไหมเอาไหมข้าวเหนียวเอาไหม
ไม่เอาแล้วอิ่มกินข้าวเหนียวไม่ได้ท้องอืด บีเอาข้าวเหนียวไหม
ไม่เอา
ไม่ค่อยสดอะไร
เฮ้ยโอ้โหเอาอีก
โอ้โหพี่ดูดิ
เบิ้ม
ชุ่มเลย
สัตว์แจ่วบอง
ไม่เรียกจ่าแล้ว เฮ้ยใครเรียกอ่ะใครเรียกอ่ะ
โถเดี๋ยวมาเตะเลยรอมันว่าไง
อาจารย์เขาจะเอาข้าวเหนียวอ๋อข้าวเหนียวปิ้งนี่มี
มี
นี่อันนี้เลยอันนี้อะไรนะข้าวเหนียวปิ้ง
อาจารย์ ยัน
อ๋อกระเพาะด้วยนี่ด้วยโอเคเสิร์
กระเพาะ เอาสดหรือดิบ
ฟเลย
เอาสดเจอขายนี้ก่อนดูเฮ้ยเอาสดหรือดิบ
คุยกับใคร
ยังไม่
เอาดิ
พูดเดี๋ยวเตะปังเลย
เอาดินี่ชื่อหน้าแดกว่ะ
จานคุยกับใคร
แต่กูแดกไม่ลงแล้วว่ะ
จาน เบิ้ม
เนี่ยตับสุกแล้ว
จานคุยกับใครเมื่อกี้
นี่ดีกว่านี่
โอ้
<laughs> ตับนี่ดีกว่าใหม่ๆเป็นโรค
เป็นโรค
ทำไมอ่ะ
ใช่
อะไร
โรคกะหรี่
ฮะ
กะหรี่ปั๊บ
โรคกะลิเขาบอกโรคกะลิ
อะไรของเขาวะ
ไม่เชื่อเขาขายจริงจังทุกคน ดูดิไม่ได้ล้อเล่นเลย แต่แค่แบบ
อ้าวเขาอ้วกเลย
ไอสัตว์จะอ้วกเองไอ้เหี้ย
นี่เขาขายมาเยอะแล้วเนี่ยไม่รู้
จะอ้วก
นี่แหละขาย
ทำ
ตอนเย็นไปขายที่ไหนมาตอนเย็นขายที่ไหนมา
แบบนี้ แพงที่สุด ขายแถวนี้แหละจนกว่าจะมืดอะรอให้มืดอย่างเดียว
ก็คือเข็นไปเรื่อย
ใช่เข็นไปเรื่อย
เข็นออกถนนใหญ่ได้ป่ะ
ไม่ได้บุกรุกที่เขา
ถนนใหญ่บุกรุกที่
ไม่ได้บุกรุกที่เขาเราต้องเข็นอยู่ในนี้อย่างเดียว ตามธรรมชาติโอ้โห ไม่สุกแน่อย่างนี้มองแล้ว
โอ้โหเย็ด
โอ้ยเฮีย
ไอ้สัตว์
ไม่สุกรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวจะกินไม่กิน
มึง กิน พอถามเฮียที่เอาอะไรบ้างมึงถามเฮียเลย
เอาอะไรใครเอาอะไรไหม
เฮียลูกพี่ผม
เอาอะไร
มึง พอถามที่เอาอะไรบ้าง
เฮียครับ
จะได้ทำทีเดียว
เฮียครับ
680 อาจารย์
เฮียอยากได้อะไรบ้างครับอาจารย์เบิ้มมีข้าวจี่ขายด้วยนะ
มาหิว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 อยู่
เอา
เตอร์
ข้าวจี่ด้วยใช่ไหมเฮียนี่สูตรพิเศษจารย์เบิ้มเลย
โอ้มันไม่ต้องกินไม่ต้องกินไม่ต้องกินไม่เอาไม่เอาไม่บังไม่บัง
คืนนี้ไม่ต้องสั่ง
ไม่ บัง
ไม่ต้องสั่งกับข้าวนะไม่ต้องสั่ง
ไม่บังเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เอ้ยไม่ต้องบัง
บ้างไหม
ไม่บังไม่บังผมเหมาหมดเลยไม่ต้องทำเฮียอะไรเลยผมเหมาหมดเลยไม่ต้องทำเฮียอะไรไม่ต้องยุ่งเฮียอะไร
บาดทะยักแดก
ไปไหนก็ไป
อันนี้มันไม่ค่อย
ไม่
ไม่เดี๋ยว
ง่ายตับสุกง่าย
เอาอย่างนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ว่ามาเท่าไหร่ พร้อมรถเข็นด้วยเอา
ไม่มันต้อง โอ้ย
สูตรอาจารย์ที่ใช้ได้ ผมยิ่งชอบเลย
คิดราคามา
เรียกโอเค
เฮ้ยเอาเผื่อด้วยนี่คืนนี้ไม่ต้องสั่งอาหารนะไม่ต้องสั่งกับข้าวนะ
เบอร์บีบอกนะไม่ต้องสั่งกับข้าวนะ
เฮียจะกินข้าวจี่จริงเหรอวะ
ไม่ต้อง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 อันเนี้ยเท่าไหร่ไม่ต้องอันเนี้ยซื้อเท่าไหร่ผมซื้อต่อ
โอ้คมนะคมนะอันนี้คมนะ
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้ขายเท่าไหร่
อันนี้ขาย10 บาท
เอาไปบาทไปเลย
10 บาท10 บาท
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับเอาอย่างนี้ หมดเนี่ยเท่าไหร่
หมดนี่เหรอ
ไม่ต้องจับจะเพิ่งจับจะเพิ่งจับตกลงราคาก่อนดิวก่อนดิวก่อนหมดนี่เท่าไหร่ เฮ้ยใจเย็นเท่าไหร่
วันเดือนปีเกิดเอ้ยไม่ใช่ท่องผิด
1,000หมดนี่1,000โอเค อยู่เนาะ
โอเค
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 หมดนี่ 1,000โอเค1,000
1,000 1,000
เหมาเลย
ใช่
โอเค
1,000เฮ้ย มึงไม่ได้แดก ไม่ใช่
เฮ้ยกูสงสารชิบหายเลยเนี่ย
มึงไม่ทันแล้วล่ะ เอาเหมาแล้ว
ผมบอกเลยพี่นะ
รอบนี้สามท่ารอบหน้ามึงหาแดกเอง
เราจะไม่ได้แค่ไก่นะเว้ยถ้าเราบิดเนี่ยเราได้ทั้งรถเลย มีโทรศัพท์เราหมด เอาให้หมดเลย
อาจารย์นี่
อันนี้นี่ทานอย่างดีนะทานอย่างดีทานอย่างดี
โอเค ไม่ต้องทำอะไรเลยไอ้เป้มึงยืนกลับไก่ทั้งไรเนี่ยไม่ต้องทำเยอะเลย
นี่ทานอย่างดีนะนี่มาจาก
มึงเชื่อกู โอเคโอเค
กุนะกุนะ
พี่
กูไหนอะ
กุ
กูไหนอะ
เนี่ยกุ
เออ
มีอะไรจะบอก
ว่า
กูมาล่าท้าผี กูมาหาผีพี่
หาผี
แล้วสิ่งที่กูเจอ
จะเจอเหมือนกันนี่แหละ
ให้กูมากลับไก่
ว่าแล้ว
ให้กูมากลับไก่
เย็ดแม่มี น็อตฝาโลงด้วยไอ้สัตว์
ว่าแล้ว ตะปูนี่เองแสดงว่าโดนของมาเนี่ย
พี่ ให้กูมากลับไก่
ว่าแล้ว
ไอ้สัส
เหี้ยแล้วมึงดูมีน็อตตัวเบอเริ่มเลย
ของดีสิมึงโดนมาเนี่ยเธอ
น็อตก็ยิงข้างโลงนี่หว่า
อ๋อ
ใส่ไป
ไอสัตว์แคลเซียมสูงแน่เลย
มันได้ แดงๆ
แล้วกูก็ไม่มั่นใจว่าไอ้ข้าวเหนียวเนี่ย
ดูหน้า
นี่ทานมาจากไอ้นี่เนี่ยแอฟริกาเนี่ยทานเนี่ย
ดูหน้าบี โอ้ย
ทานมาจากแอฟริกาเลยเนี่ยสั่งมาดำๆเลยเห็นป่ะเนี่ย
มึงวอบอกเฮียดิ มึงวอบอกเฮีย มึงลบบอกเฮียลบ location นี้ออกไปจากหัวเลยนะออกไปจากโทรศัพท์
นี่ฐานนี่มันแอฟริกานะเนี่ย
อ๋อแอฟริกา
ถ้าไม่ดำเราไม่เอา
import
นี่นั่งเครื่องเรือนะเนี่ยไม่ใช่เครื่องบิน
เอาอย่างนี้จานเบิ้ม ผมรู้จัก
นี่ใส่ตู้คอนเนอร์มาด้วยเนี่ยไม่ใช่อโนชบาช็อกนะบอกให้
อ๋อ ผมรู้จั กโรงแรมอยู่อะไปพักผ่อนที่โรงแรมไหม ไปไหมผมรู้จักฟรีด้วยไปป่ะ หลังคาสีแดงอ่ะ
อุ้ยโหย
โอ้ย
เหี้ยข้าวจี่เว้ย
กำลังนี่เลย ถ้าใส่เครื่องปรุงอุ๊ย
เอาแล้วโดนของแล้วโดนของแล้ว
ใครเพี้ยงกูวะ
ไอ้เหี้ย
ใคร
ใคร
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ได้แดกแล้วเพี้ยงเหรอ
ขาใครวะพี่
อย่าให้กูเจอนะ ใจเย็นไม่ได้เดี๋ยวมึงโดน
ปากประตูทางเข้าขวามือพี่ขาใครวะ
จาน
มีจริงไหม
จาน
อาจารย์ยังมีอะไรอีกปะเนี่ย
จาน จาน
แกวะ อะไรของแกวะ
จานเอาไปเสิร์ฟก่อนชุดหนึ่งที่ตรงนู้นอ่ะ อ่ะ ไป
โอ้เช็ดมือ
เจ็ดเป็ด
อนามัยอนามัย อนามัย
ไอสัตว์
ถูกลืมมาแล้วแหละไอ้เหี้ย
ผ้าผืนเดียวว่าสองผืน
อนามัยไงต้องเช็ด จะได้สะอาดสะอาด ลูกค้าโอ้เช็ด
ไอสัตว์ทั้งปากและหำอยู่ในนั้นหมดแล้ว
โอ้โห
โปรตีนทั้งนั้น
เออตอนนี้ไปแล้วไปแล้ว
ไปดู
เดี๋ยว
ไปดูที่จะขายใครเอา
ว่าถ้าถ่ายจบนี่นะถ้าขี้แตกกระชัดเลย
เพลงด้วย
กูอิ่มแล้วอ่ะ ไอ้ลูกค้าเรียกแล้วลูกค้าเรียกแล้ว
เออ
ขอให้เจริญเจริญนะ ขอให้ขายดิบขายดีนะ ขายเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะ ไม่เจ๊งวันนี้ก็เจ๊งวันหลังเอา ไอ้เหี้ยอย่างชอบเลยไอ้สัส
ว่านะเขาขายข้างนอกถ้าเต้นอย่างนี้ว่าขายดีอยู่ในนี้นะ
กูก็ว่าเลย
นี่เขาขายเอาเฮียอะไร
เอา เจ๊ ไอ้สัส
ไปด้วย
โอเค รอนานแล้ว เขาโตมายังไงวะคนคนนี้ ฮะ ไอ้เป้ ไอ้แต่เขาโตมายังไงวะ
ออกจากรูตูดหมา
ฉันจะรู้อ่ะดิฉันจะรู้อ่ะ
ดูดิมันจะไปขายใครอ่ะโอ้โนโน ท้าทู่ไอ้เหี้ยไอ้แม่งเจอผีหลอก
ว่าเดี๋ยวฟันทั้งโขกเฮียนั่นเลยสัตว์
กูว่าไม่ถึงบ้านหรอกไอ้เหี้ย
ไม่แปลกใจอ่ะเต้นท่านี้ให้ยาฟันหายหมดแผงเลย
กูถึงได้บอกไง ไอ้เหี้ย
เอาละครับ ผู้ชายคนนั้นเคยเป็นบ้า
ตอนนี้ล่ะ
เขาได้รับบำบัด จนสามารถกลับบ้านได้ อาการเขากำเริบครับตอนนี้
ไอเบียร์ไอเป้ มึงถามแกเนี่ยแล้วแกขายดีมั้งปะวะ แกขายได้เยอะมั้งแกขายได้มั้งปะวะ
อุ้ยเหี้ย
กลัวแกเลย
กูว่าแม่งร่วงมาตลอดทางนะกูว่านะ
กลัวแต่แกตอบมาว่า เขาไม่ได้ขายดีเขาขายไก่
ขายเครื่องบูธแน่ในเครื่องร้อนแล้วเนี่ยกูว่า
เครื่องบูทเลย
อ้าว
ค้าง
ไม่ค้าง
ไม่ค้าง
เขาถือกล้อง พี่ถือกล้องนิ่งไปคนนึกว่าค้างหรอ
อ่ะกูจะไปดูว่าขายใครเอ้า ไอ้เหี้ยแล้วที่บ้านน่ะ เฮ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หายค้างยัง มาแล้วจ้ะสัญญามาแล้วจ้ะ
เฮ้ยมึงจะแดกไม่แดกเอากี่ไม้
ใคร
ยัง เออมึงไง
สติค่ะสาว
เออ
สติค่ะสาวขายใคร
มึงเอากี่ห่อ
เนี่ยกูก็รอดูเนี่ยไอ้สัตว์ขายไข่เนี่ยกูดูผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ย
กี่ห่อ มึงเอากี่ห่ออ่ะ
อาจารย์คุยกับใครอะ
คุย
อาจารย์ผ้าลวงก็ได้อาจารย์ โอ้โห อาจารย์
เห็นไหมกูผ้าล่วงเลยเพราะมึงนี่แหละ
ทุกคนจ๋าเปิดรับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจะดีนะจาน
มึงจะเอา
ขายดีปะเนี่ย
ดี แต่ไม่ถ้าเธอจะดีมากต้องเก็บไว้กินเอง
เหรอ
เออว่าไง
ขายได้กี่บาทแล้วเนี่ยวันเนี้ย
ไป15 บาทเองว่าไงมึงเร็วๆเข้า
ไอ้จากข้าวเหนียว3ห่อกูว่า ใครเห็นจะ ขายได้แค่ข้าวเหนียวแหละแต่ภาพนี้นะน่ากินนะแต่เขาเห็นมึงไอ้นี่เขาว่าเขาก็ไม่ซื้อ
กูนี่บริการถึงที่นะเว้ย
เออบริการหนึ่งที่นะเว้ย ซื้อเยอะๆ
กูยิ่งกว่า SMS อีกนะเว้ย
ไอ้เป้ ไอ้เป้
กูบอกให้
ไอ้เป้อบมึงจะอบฟางเลยเป้
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่มึงเอาลูกมาแดกด้วย
เหี้ยเขาซื้อเขาขาย
เออ
ของซื้อของขายอาจารย์น้ำมันร้อยไฟมันลุกอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
ไฟลุกอ่ะ
เฮ้ยไก่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้ชิบหาย
เฮ้ย
ไก่ลุกผมไม่ได้ทำอะไรเลย
น้ำ
ไปแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรเลยไป แล้วโอ้ย
โอ้ย เพราะมึงนั่นแหละคือไหมไก่กูไม่เลย
เออขึ้นไปจัดการมันเลย เอาสักป้าบหนึ่งดิ
มึงเก๋าเหรอวะ
เออสักป้าบหนึ่งเลยเอาดิ
มึงเห็นไหมเนี่ยของกูเนี่ยเสียหายเนี่ย
เออ นี่อาจารย์เบิ้มนะเว้ย
เออเสียหายไหมเสียหายโอ๊ย
อุ้ยอย่าร้อน
เสียหายไหม
ให้มันรู้บ้างนี่เบิ้มนะเว้ยขึ้นไปเลยเอาไปสักฝุ่นหนึ่งไปเลย
เดี๋ยวมึงคุกเดี๋ยวมึงคุก
เผื่อลูกศิษย์เขาจะกลับมาอาจารย์ โชว์หน่อยเผื่อลูกศิษย์จะกลับมา
เดี๋ยวกูติดมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูให้ไก่อ่ะ
เดี๋ยวกูจะเตะมึงให้เพื่อนกูดู
เออ ไม่เป็นไรขึ้นไปเลยไอ้เป้ปิดประตูเลยเอาสักยกนะถ้ามันไม่หลาบไม่ต้องลงมานะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูแลเอง ไม่ต้องห่วง
อย่าให้ไหม้นะ
ไม่ไหม้อยู่แล้ว ผมมือปิ้งระดับพระการ
แล้วโอ้โหเชี่ยผิดอัน มึงเจอกู มึงซื้อเท่าไหร่ฮะ
ปิดประตูเลยเป้จัดไปจนกว่ามันจะหลาบเป้
เท่าไหร่
เข็นแม่งไปทางนี้เลย
ซื้อเท่าไหร่
เอาไปให้หมดเลย
เฮ้ย
ไป
เข็
ซื้อไหววะ
เข็นออกไปเลย
เฮ้ย
นออกไปเลยนะ
เออจัดการมัน
ไม่ต้องเดี๋ยวจัดการเอง
โอเคโอเคเอาให้หลาบไปนะถ้าไม่หลาบไม่ต้องออกมานะ ไปเลยไปเลย
พี่ยังจะแดกเยอะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาไปเลยเอาไปล้างน้ำ เอาไปล้างน้ำ
ไอ้เหี้ยมึงให้กูเข้ามา ให้แดกของกู
สู้เขาอาจารย์เบิ้มลูกศิษย์จะได้กลับมา เอาให้หนัก เออ รู้จักซะบ้างอาจารย์เบิ้มด้วย
วันนี้กูอิ่ม
ไปดิเว้ยเฮ้ยเอา
ไอ้เหี้ยไก่ล่วงไก่ล่วง ไก่เทแล้ว
ไม่เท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 ไปยกล้อยกล้อหน่อย
เอามันจะคว่ำแล้วพี่
ดีกว่า เอาไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเขาสู้อะไก่ไว้
ไอ้ตัดเขา
บอกว่า
ไอ้ตัดทะเลาะกับใครวะบีเขาตีกับใครวะ เอ้ยนะ
พันท่านนะครับนะยอดแชร์ไม่ยอดแชร์นิดเดียวเองทุกคนพันท่านนะครับนะ
เฮียไอ้ตัดเขาตีใหญ่เลยเขาตีกับใครไม่รู้
กูจะไปทางไหนเนี่ย
กลับกอง กลับกอง เฮีย เขาทะเลาะกับใครไม่รู้ว่าตีใหญ่เลยปุ้งปังปุ้งปังเนาะไอ้จัดบ้านพังซะแล้วเนาะ
ข้าวจี่
เร็วเดี๋ยวมันก็ตามมาดิที่เร็วๆดิ
ข้าวจี่นี่ใครแดกก็แดกนะครับ
รีบๆก่อน
สิ่งนี้จอเขาจี่ไว้ เราต้องทำให้สำเร็จเป้าหมายเขาแบ่งครึ่งมาเรียบร้อยแล้ว
ใครจะแดก
บอกเลยว่าอร่อย สูตรจานเบิ้ม กินไปปั่นทั้งคืน
ไอ้เหี้ยกูจะรู้เลยอาจารย์
อร่อยจนต้องขอเพิ่มอ่ะไก่ย่างเบิ้ม40อ่ะ น่าจะตีไอ้ทุกคนยังตีไม่หยุดเลยตีกับใครไม่รู้
หน้าไหม
ในบ้านก็ไม่มีใครอยู่อ่ะ
พี่ว่าบนเตาเนี่ยแดกได้ไหม
แดกได้ ในนู้นก็แดกได้ถ้าย่างสะอาดสะอาดอ่ะ มานี่เลยเป้มานี่เลย นี่เลย <coughs> ไม่ได้บิดเหมาแล้ว1,000ไง
คันเลยเหรอ
เหมาเหี้ยแล้วตังค์ไม่ได้จ่ายเขาไอ้สัตว์
เอ้ยรุ่นนี้เขามี QR code
QR code เหี้ยเลยโทรศัพท์ก็อยู่นี่ นี่เอาทั้งโทรศัพท์เลยนะ หายบันไลแล้วไอ้เหี้ย
เออน่ะ ก็ยังตีอยู่เลย ทะเลาะกับใครก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยกูว่าเตาคว่ำแน่
อ้าวจะครอบแล้ว มันเอียงแล้วว่ะ
เฮีย เอาไงดี
เอาไงไปต่อดิไปต่อดิ
มันเอียงอ่ะ
มาคนละข้างเลย
หนึ่งสอง
เหรอ
สาม เออนี่แหละไปต่อ
อย่างเงี้ยกูไปได้ ไปเว้ย
นั่นน่ะยังมีเสียงอยู่เลยปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊มเลย ไอ้เหี้ยตีกับใครก็ไม่รู้ไอ้ชิบหายกูว่านะศรีธัญญาต้องมาแล้วนะใครรู้จักอะ วันหลังกูต้องพาเขาไปส่งศรีธัญญาแล้วนะ
เร็ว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 ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแกเห็นเดี๋ยวแกเห็นเร็วเดี๋ยวมึงเห็น
เอ้ยลุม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 
ไก่ย่างไม่ได้ไก่ย่าง ไก่ย่างจานเบิ้มจ้ะ
เนี่ยเชื่อไหม
แสงสองแล้วจ้ะ
เชื่อไหมไอ้เป้ เนี่ยเอาไปย่างขายเนี่ย กูว่าได้หลายร้อยเลยเนี่ยหมดเนี่ย ของแท้ ของแท้
สรรหา
เฮ้ยเสียงคุ้นๆวะ
ขโมยยันโทรศัพท์เขามาด้วยเฮียลำโพงเอาไปหมดเลย
เสียงคุ้นๆวะ
คุ้มเลยเฮีย
ใครเอากี่ไม้ทุกคน
นะว่ามึงเข็นมานี่แล้วอ่ะเอาดี
โอ้โหเข็นไปหาเฮียแล้ว กี่ไม้ว่ามาเลย ทุกคน
เฮีย เฮียเขาจีเฮีย เฮียครับ เขาจีเฮียเฮีย
เข็นเลยไปนู่นหน่อยเข็นเลยไปนู่นหน่อย เข็นเลยไปนู่นหน่อยเลย
ไก่หล่นแล้วเฮียไก่หล่นแล้ว
ไปเบาๆไปเบาๆไปเบาไปเบาเฮ้ยไปไกลๆเฮียมันร้อน โอ้ยหอมดิ ล่วงแล้วล่วงแล้วเอาขึ้นขึ้นขึ้นยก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 เป๊ะ1 2 3เหมือนเดิม1 2 3เหมือนเดิม พระเบิ้มบอกมานะ1,000นะคุยไปแล้วนะ
เฮ้ยมันไม่ออกมาโอ้โหเหี้ยตรงนี้
โอ้โหแล้วก็ทำสูตรพิสดารเลยนะ
ฮะ เฮ้ยไม่นะแกจอก
โอ้โหกินจริงด้วย
เออ
ถามบีสิ โอ้โหยิ่งข้าวจี่สุดยอดเลยนะ
ไอ้บนเนี้ยกูยังไอ้ได้อยู่แต่ข้างล่างกูก็ได้แหละ กูก็ได้นะข้างล่างอ่ะ
อันนี้มันไก่ย่างKFC ชัด